ผู้ลังคนหนวดหลายๆเนี่ยคือของกูเนี่ยเห็นปะ <laughs> แต่ไก่หนวดเกวียงหลายเนาะเออ เข้าใจไหมเออ เข้าใจไหมหลายอย่างสแกนแผลเป็นก็ได้ที่ว่าแจ้งความไว้กับทางโรงพักสู้จำเดี๋ยววังกูบอกได้หน่อยก่อน ความหมายของตัวหนังสือนะลูกนะ พอซักบอกหลานว่า แผลเป็นที่แจ้งความไว้กับโรงพัก รู้จักไหมไม่รู้จักใช่ไหมลูกไม่รู้จัก เริ่มแรก อันนี้ยังธรรมดาอยู่นะเนี่ย ฝีดาษเลย ฝีดาษยังธรรมดา ในแอปเป๋าตังที่มึงออกมานะบักอุตมะสานยนต์มึงบอกลูกน้องมึงด้วยแผงนี้ นะมึงจะเปลี่ยนหน้าค่าตามาเปลี่ยนชื่อใช้สิทธิในการเปลี่ยนก็ช่างมึงบักอุตมะสานยนต์ แผลเป็นที่กูแจ้งความไว้กับโรงพักแค่กูถ่ายขึ้นมาเนี่ยหรือสแกนตัวนี้เนี่ย มันก็ได้แล้วข้อมูลมันก็วิ่งเข้าไปโรงพัก เข้าใจหรือเปล่า เซิร์ฟเวอร์มันมีอยู่ในตัวแล้วมนุษย์นะเข้าใจหรือเปล่า ต่อไปก็เซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์อยู่ที่โรงพัก เป็นโน้ตบุ๊กหรือเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้เมื่อสแกนผ่านเสร็จปุ๊บ เข้าไปธนาคาร เข้าไปธนาคารเสร็จปุ๊บยิงเข้ามาหาเครื่องแค่สามจุดบักอุตมะสานยนต์ไม่ต้องผ่านระบบดาวเทียมก็ได้บักอันนี้ มึงจำไว้มึงอย่าปึกหลายให้เขาปั้นหัวมึงไหล บักรัฐมนตรีกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศกูว่าจะน้ำลายเป็นฝอยแล้ว ต่อไปบักต้อง ต้องเสียงต้อง บักร้องเพลงเสียง สลายุทธบักนี่เสื้อยุทธนาพุสลาคำ ขี่แมงวันเต็มนาอยู่ บัดที่นี่นาแลดำเอ็นเอ็นอยู่ เข้าใจไหม สี่มือ ค่อยเข่า ส่วนจะได้แดกเราเขาเจ้าว่าเพราะว่ายายร่องเราขาย เป็นคนขายกับเขาขายร้านค้า ขายขวางอยู่มันโกยแล้วสูเด้อ บักน้องบักร้องเพลงอะไร บักยุทธนาบุษราคำ บักตุยเลย บักตุยลูกพี่บ่ได้เลย ตุ้มขึ้นนา รับบ่ได้ว่าสั่น เท่าเดี๋ยวนี้ร้องเรียนไปก็บ่เป็นผล เอาเสียกไม่มันน้องตุย เร็วๆ